สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งใน Darkstalker Profile ผมเต้ EndlessChannel คนเดิมนั่นแหละครับ ตัวละครนี้อยากจะบอกว่าเป็นตัวละครที่บทน้อยมาก เปรียบเสมือนว่าจะถูกลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขามีตัวตนอยู่ในเกมนี้ ขนาดผมยังเกือบลืมเลยครับ แต่เนื่องจากไม่อยากให้ตกหล่นอะไรในการทำโปรไฟล์เกมนี้ก็ต้องขอพูดถึงเขาสักหน่อย ที่มาที่ไปของเขาจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ ชื่อจริง Sasquatch ชนิดสิ่งมีชีวิตบิ๊กฟุตปีที่เกิดคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสาม พื้นเพตำนานจากประเทศแคนาดา Sasquatch ปรากฏตัวครั้งแรกตั้งแต่เกมภาคหนึ่งนะครับ ถึงจะแทบไม่มีบทบาทเลยก็ตามอนาถแท้ เป็นที่รู้กันว่าเขาและเผ่าบิ๊กฟุตชื่นชอบกล้วยเป็นพิเศษ เช่นเคยก่อนจะเข้าเนื้อเรื่องที่มีอยู่น้อยนิดของเขาผมขออธิบายเสริมเกี่ยวกับภาคผนวกก่อนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนคือ ตำนานทั่วไปของบิ๊กฟุตกับพื้นเพหมู่บ้านบิ๊กฟุตของ Sasquatch ครับ เริ่มที่อันแรกบิ๊กฟุตถูกเรียกแตกต่างกันไปในหลายชื่อจากหลากหลายพื้นที่ แถบอเมริกาเหนือเรียกปีศาจลักษณะนี้ว่า Snowman ในขณะที่แถบหิมาลัยเรียกพวกนี้ว่าเยติ ในแคนาดาจะเรียกว่า Sasquatch และในเกาะอังกฤษเรียกทับศัพท์ไปเลยว่าบิ๊กฟุตแต่ความหมายโดยรวมก็คือปีศาจรูปแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดครับ ลักษณะทางกายภาพคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสูงระหว่าง สองจุดหนึ่ง เมตร ถึง สามจุดห้า เมตร ขนาดรอยเท้าวัดได้ สิบหกถึงยี่สิบ นิ้ว มีแขนยาวใบหน้าและลำตัวมีขนดกหนาคล้ายลิง มีคนพบเห็นปีศาจลักษณะนี้เป็นครั้งแรกตอนปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด จากนั้นเป็นต้นมาก็มีรายงานการพบเห็นปีศาจบิ๊กฟุตเป็นระยะระยะ แม้ว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างสามารถยืนยันว่าไม่มีทางที่สิ่งมีชีวิตชนิดนี้อยู่ได้ โดยที่มันสามารถหลบลอดการตรวจจับโดยเครื่องมือที่ทันสมัยในปัจจุบัน ส่วนที่สองว่าด้วยลักษณะทางสังคมของ Sasquatch ในเกม Darkstalker นะครับ พื้นที่หมู่บ้านของ Sasquatch ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ลักษณะเหมือนแอ่งลึกเข้าไปในเทือกเขาสูงชันของแคนาดา โดยพื้นที่ด้านล่างของหมู่บ้านเป็นทะเลสาบน้ำแข็งขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีบิ๊กฟุตอาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งลักษณะการใช้ชีวิตของพวกเขาจะเหมือนครอบครัวใหญ่มากกว่าชนเผ่าที่แบ่งอาศัยเป็นครอบครัวย่อย อุณหภูมิในหมู่บ้านติดลบ สามสิบ องศาเซลเซียสตลอดเวลา ซึ่งเป็นเรื่องยากที่มนุษย์จะสามารถเข้ามาถึงหุบเขาบริเวณนี้ได้ โดยปกติพวกบิ๊กฟุตจะเป็นเผ่าที่รักสงบและไม่คุกคามใครก่อน อีกทั้งยังเป็นเผ่าที่ผูกมิตรกับเผ่าอื่นได้ง่ายมาก ยกเว้นว่าพวกเขาจะถูกคุกคามก่อน การผูกมิตรกับพวกบิ๊กฟุตสามารถทำได้ง่ายๆแค่เตรียมอาหารอร่อยๆ หรือกล้วยซึ่งเป็นของโปรดมาให้พวกเขาเท่านั้น โอเคครับ มาเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่า Sasquatch ถือเป็นคนสำคัญในเผ่าพันธุ์บิ๊กฟุต พวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านลึกเข้าไปในเทือกเขาร็อกกี้ของประเทศแคนาดา หน้าที่หลักของ Sasquatch คือปกป้องพิทักษ์หมู่บ้าน ซึ่งเขาได้พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเขาแล้วในการประลองภายในหมู่บิ๊กฟุตด้วยกัน ปกติเผ่าบิ๊กฟุตมักจะถูกคุกคามโดยนักล่าที่เป็นมนุษย์หมีป่า หรือ Darkstalker บางเผ่า ซึ่งนับวันจะยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ Sasquatch จำเป็นต้องออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูของหมู่บ้านเสมอ เพื่อข่มขู่รวมถึงประกาศอาณาเขตของเผ่าบิ๊กฟุตให้ชัดเจน วันหนึ่ง Sasquatch รู้สึกได้ถึงพลังที่กล้าแกร่งอย่างมากจากโลกภายนอก เขาตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้านและได้รู้ถึงต้นตอของแหล่งพลังนั้น นั่นคือมนุษย์ต่างดาวนามว่า Pyron นั่นเอง หลังการต่อสู้จบลงเมื่อกลับมายังหมู่บ้าน เผ่าบิ๊กฟุตเตรียมจะออกไปรุกรานพวกมนุษย์ครั้งหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น เมื่อพวกบิ๊กฟุตค้นพบกล้วยจำนวนมากซึ่งเป็นเสบียงของพวกมนุษย์ขอบ่นนิดนะครับ กล้วยไม่แข็งหรือฟันหนาวขนาดนั้น จากนั้น Sasquatch ก็แสดงท่าทีเป็นมิตรต่อมนุษย์มากขึ้น และเขามักจะแวะเวียนเข้าไปในหมู่บ้านของมนุษย์บ่อยครั้ง วันหนึ่งขณะที่กลับจากหมู่บ้านของพวกมนุษย์ Sasquatch พบว่าคนในเผ่าของเขาทั้งหมดได้หายตัวไปอย่างลึกลับ และที่ใจกลางหมู่บ้านก็มีร่องรอยหลุมขนาดใหญ่ เมื่อ Sasquatch คิดว่าเพื่อนของเขากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาร้ายแรง เขาไม่ลังเลที่จะกระโจนเข้าสู่มิติ Majigen เพื่อช่วยเพื่อนๆของเขาทั้งหมดกลับมา ในตอนจบของ Sasquatch เขาได้ตามร่องรอยของพรรคพวก จนมาถึงห้องคุมขังแห่งหนึ่ง Sasquatch ประกาศกร้าวว่าเขาจะไม่ให้อภัยกับใครก็ตามที่มาทำร้ายเพื่อนของเขา จากนั้น Sasquatch ได้ใช้พลังทำลายประตูเข้าไปในห้อง ก่อนจะพบว่าพวกเพื่อนๆบิ๊กฟุตของเขากำลังสวาปามกล้วยจำนวนมาก และชวนเขาเข้ามากินกล้วยด้วยกัน หนึ่งในพวกบิ๊กฟุตบอกว่า Jedah ให้กล้วยทั้งหมดนี้กับพวกเขาให้ตายเถอะเขาโคตรจะใจดีเลยทำเอา Sasquatch เงิบไปหลายวินาที จบไปแล้วนะครับสำหรับเยติขนฟูของเกม Darkstalker อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ ตัวประกอบชัดๆ <laughs> อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าลาก่อยท่านผู้ชม